เปิด 6 อันดับนักแสดงหญิงไทยค่าตัวสูงที่สุดประจำปี 66 ส่องอันดับค่าตัวนักแสดงหญิงไทยที่สูงที่สุดประจำปี 2566 6 อันดับแรกมีดังนี้ อั้ม พัชราภา ละคร 250,000 บาทต่อตอน โฆษณา 15 ล้านบาทต่อชิ้น อีเวนต์ 300,000 บาทต่องาน ชมพู่ อารยา ละคร 150,000 บาทต่อตอน โฆษณา 10 ล้านบาทต่อชิ้น อีเวนต์ 150,000 บาทต่องาน ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ละคร 150,000 บาทต่อตอน โฆษณา 8 ล้านบาทต่อชิ้น อีเวนต์ 180,000 บาทต่องาน ใหม่ ดาวิกา ละคร 150,000 บาทต่อตอน โฆษณา 8 ล้านบาทต่อชิ้น อีเวนต์ 200,000 บาทต่องาน ญาญ่า อุรัสยา ละคร 85,000 บาทต่อตอน โฆษณา 10 ล้านบาทต่อชิ้น อีเวนต์ 150,000 บาทต่องาน เบลล่า ราณี ละคร 85,000 บาทต่อตอน โฆษณา 9 ล้านบาทต่อชิ้น อีเวนต์ 200,000 บาทต่องาน